คุณอย่าลืมนะว่าผมเป็นผัวคุณ
ก็เพราะแผนชั่วๆน่ะสิ
เออ แต่มันก็ได้ผล
สักวันหนึ่งคุณจะเสียใจ
ไม่นึกแล้วคุณจะลาดขนาดนี้ หัวเดียวไม่พอวิ่งไปหาชู้อีก
หยาบคาย
ใช่สิ ใครจะดีเท่าไอ้หนูล่ะ ฮะ ผมอยากรู้จริงๆเลย ว่ามันปรนเปรอยังไงถึงได้ติดใจมันหนักฮะ
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันจะหย่ากับคุณ
อ๋อเหรอ แล้วไปอยู่กับไอ้นุงั้นเหรอ อ๋อ เสียใจนะผมว่าเสียใจดีกว่า ถ้าผมไม่มีความสุข ผมรับรองว่าคุณจะไม่ได้อยู่กินออกหน้าออกตาไก่นุแน่ ปล่อยให้เป็นแมวขโมยแอบกินกันไปอย่างเงี้ยดี สะใจ มันสะใจ
ผัวไปทางเมียไปทาง
น่าสงสารคุณเจตนีนะคะ
ทำไม
ก็หมู่เนี้ยคุณทินกลับบ้านดึกๆทุกคืน คุณเจตนีเธอก็เลยต้องไปหาที่หย่อนใจบ้าง
มันก็เข้าข่ายน่าสงสารเหมือนเธอละสิ
คะ
อืม ก็มีเธอกับฉันนะนะ ที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เธอคงไม่โกรธฉันนะ ที่ฉันบกพร่อง
ไม่หรอกค่ะ ที่ท่านดูแลดิฉันอยู่ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญคุณล้นเหลือแล้ว
ขอบใจนะ ที่เข้าใจฉัน ส่วนเรื่องเจตนีเนี่ย ฉันยกให้เป็นหน้าที่ของเธอก็แล้วกัน เพราะว่าผู้หญิงกับผู้หญิงพูดกันเนี่ยย่อมเข้าใจกันดีแล้วฉันเองฉันก็จะพูดกันในที่นี้ก็เอง
ค่ะ
ดึกแล้วนอนเถอะ ฉันจะไม่รบกวนเธออีกแล้ว
ถ้าให้ฉันต้องมาลวงหลอกหลอกใครสักคน มันคงจำทนและยากเย็น ถ้าให้ฉันต้องทำร้ายใคร ก็คงไม่จำเป็น ไม่อยากจะเป็นคนที่โหดร้าย
ผมไม่รู้หรอกครับว่าเรื่องที่ผมจะพูดนี่มันสำคัญกัน ขนาดไหนสำหรับคุณแจ็คนะฮะ แต่ผมกำลังจะพูดถึงเงินไม่กี่สิบล้านฮะ
เฮ้ย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันเล่า
ผมสืบทราบมาว่าที่ดินของโครงการเรา กำลังจะมีถนนตัดผ่าน ซึ่งถ้าถึงเวลานั้น ราคาคงจะเพิ่มขึ้นสูงมาก คุณแจ็คคิดดูสิครับ ถ้าเราทำโครงการเราเสร็จเร็วทั้งบ้านทั้งที่ดิน ราคาจะขึ้นสูงขนาดไหนฮะ เท่าที่ผมคำนวณดูนะครับ ก็คงไม่ต่ำกว่าแปดสิบล้าน
ขนาดเชียวนาย
อ้าว นี่คุณแจ็คไม่ทราบเลยเหรอครับ ผมกำลังจะชมคุณแจ็คอยู่พอดีว่ามองการไกลเลือกทำเลนี้
เออ ความจริงนะ ผมก็รู้อยู่แล้วฮะ แต่ผมอยากให้มัน perfect หน่อย ผมก็เลยเพื่อนผมที่จบจากฝรั่งเศสเนี่ย เป็นคนดีไซน์แบบบ้านให้หมดเลยครับ ผมก็รอมาอยู่เนี่ยมันช้ายึกยักเนี่ยเดี๋ยวโทรไปสั่งเนี่ย
มันจะไม่ทันการนะสิครับ ถึงแม้พ่อคุณจะเป็นเจ้าของแบงค์ แต่ก็คงไม่ได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยแน่ ดอกเบี้ยยิ่งมากเท่าไหร่ กำไรที่คุณจะได้ก็น้อยลงเท่านั้น
งั้นทำไงดีอย่างเงี้ย
ก็รีบสร้างให้มันเสร็จสิครับ
เฮ้ย งั้นคุณนุช่วยจัดการให้หน่อยดิ
อ้าวทำไมคุณแจ็คไม่ทำเองฮะ
โธ่ถามมาได้ไงอย่างเงี้ยฮะ ผมไม่ค่อยว่างเนี่ยฮะ ผมมีงานทำเยอะแยะเลยคุณคุณนุเอ้ย คุณนุจัดการได้นะ ผมอนุญาตเต็มที่เลย เออ เรื่องส่วนแบ่งอะไม่ต้องเป็นห่วง ผมให้เต็มที่เลยครับ
ขอบคุณครับ แต่เรื่องนั้นไม่เท่าไหร่หรอกฮะ อีกเรื่องหนึ่งคือคุณแจ็คต้องไปเคลียร์ อะไรบางอย่างไม่งั้นคุณแจ็คสร้างบ้านไม่ได้
มันเรื่องอะไรอีกเนี่ยฮะ
ก็พ่อของเด็กที่คุณแจ็คขับรถชนเขาไงฮะ เขาจะไม่ยอมให้เราสร้างบ้านถ้าเราไม่ไปขอโทษเขา
ผมเนี่ยเหรอ ผมต้องไปง้อพวกชาวบ้านเหรอ คนเราอะนะถ้าทำผิดแล้วจากรับผิดตั้งแต่แรกนะก็หมดเรื่องไปนานแล้ว อะไรลุงใครผิดใครผิด เมาฝินมาลุงเมาฝินเปล่าเฮ้ยต้องบอกผมผิดอ่ะเฮ้ยลุงเออเออเหรอดูต้องหน้าเออ
คุณลุงครับ คุณแจ็คเขาพร้อมที่จะขอขมาคุณลุงแล้วล่ะครับ
เฮ้ยแก่แล้วต้องลุงนี่ เฮ้ยเดี๋ยวขอเข้ามาจะหาเรื่องกันแน่วะอ้าวขึ้นเสียงลุงขึ้นเสียงเหรอแจ็คเฮ้ย
ใจเย็นสิครับใจเย็น
แก่แล้วเพี้ยนพวกนี้
คุณลุงครับคุณคุณแจ็คเขาไปอยู่เมืองนอกมาหลายปีอะครับเขาก็เลยไม่ค่อยรู้ธรรมเนียมไทยหรอกครับคุณลุงคุณลุงอย่าไปถือสาเขาเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอขมาแทนเขาเลยก็แล้วกันนะครับ
ใจเอออะไร มีมารยาทในคนอะไร
รวยซะเปล่า แก่แล้วปากมากนี่ สมองฟอ
ขอขมาครับคุณลุงครับ
ก็ตกลงว่าฉัน รับของเข้ามาแล้วกันนะ
ครับ
แล้วก็ต่อจากนี้เราจะไม่มีอะไรต่อกันอีกแล้วจริงไหม
ขอบคุณครับ
เจอพวกเราใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวฟ้องป้าป๋าให้ดูคอยดูดิ
ไอ้ลุมเลยลุม
บ้าแล้วถ้ามึงจะบ้าจริงๆไว้นี่
ครับ
เพื่อนคนนี้แย่มากเลยนี่
ขอบคุณลุงมากครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับข้อมูลที่ช่วยทำให้ผม
ไม่จำเป็น ฉันรับปากคุณทินว่าจะช่วยคุณอยู่แล้ว
ทำตามหน้าที่กับทำด้วยใจมันต่างกันนะครับผมดูออก
ที่คุณพูดอะไรอ่ะ ใครได้ยินเข้าไม่ดีนะ
นี่เดี๋ยวนี้คุณเป็นคนเข้าใจอะไรยากไปตั้งแต่เมื่อไหร่ สงสัยงานเยอะ ก็เลยเบลอ คุณอานี่โชคดีจริงๆเลยนะครับที่ได้เมียอย่างคุณ ทั้งงานลาดงานหลวงรักษาผลประโยชน์ให้ครบทุกเม็ด ขอตัวก่อนนะครับ ว่างๆจะพาไปเลี้ยงขอบคุณ หวังว่าคงไม่รังเกียจ
สวัสดีสวัสดี เออชิน ไอ้โครงการที่ลำลูกกาเนี่ยมันเจ๊งหรือยังไงเฮ้ยคุณมงคลถึงได้นัดประชุมใหญ่
ก็ยังนี่ฮะ
เออค่อยโล่งอกไปหน่อย อย่างนี้เราก็พอที่จะต่อรองกับท่านได้ เอ๊หรือว่า เขาจะถอนหุ้นหรือไม่ก็ถอนวงเงิน
หรือว่าไอ้หนูไปทำเรื่องอะไรไว้ ไม่น่าเลี้ยงงูเห่าไว้เลย เปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับอาตามสบายนะครับตามสบายเชิญนั่งเชิญนั่ง
สวัสดีครับคุณมงคลครับ
สวัสดีครับ
แหมท่านมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวอย่างนี้ผมก็เลยตั้งตัวไม่ติดสงสัยจะมีเรื่องสำคัญมากเป็นไงครับวงเงินไม่อนุมัติหรอครับ
ไม่เกี่ยวนี่อ่ะ คุณไม่ได้เป็นคนนัดเหรอ
เอ๊ะผมผมเปล่านี่ครับ เอ๊ะมันยังไงกันแน่ครับผมนึกว่าท่านเป็นคนที่นัดประชุม
เปล่าผมก็มาตามนัดเท่านั้นแหละ
เอ๊ะผมก็เปล่าสงสัยจะต้องมีคนเล่นตลกกับเราแน่ๆเลย
ไม่มีใครเล่นตลกหรอกครับคุณอา ผมเองเนี่ยครับที่คุณรู้เนี่ยเป็นคนจัดประชุม และก็นัดหมายทุกท่านมาในวันนี้นะครับ
อ๋อนี่แกเองเหรอไอ้แจ็ค
Yes.
แกจะฉีกหน้าพ่อหรือไง กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ อ้าว ก็อย่างนั้นก็คงจะเข้าใจผิดกันอย่างที่ว่าจริงๆนะครับก็ขอเลิกประชุมนะครับ
โอ้
ขอตัวก่อนนะครับ
ดีครับวันนี้ผมก็มีประชุมซะด้วยสิครับ
เดี๋ยวสิครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับผม เอ่อ ผมมีเรื่องสำคัญเกี่ยวกับโครงการลำลูกกาที่ผมทำอยู่นะครับมารายงานให้คนได้ทราบนะครับผม
เพอเจอใหญ่แล้วแจ็ค
พาไม่เพ้อเจ้อพานะเรื่องจริงนะ เอาละครับแม่เสียเวลามาก็มากพอแล้วครับเริ่มประชุมเลยครับ
จะดีเหรอครับคุณแจ็ค เรียกประชุมไม่รู้ตัวแบบนี้กรรมการไม่มีข้อมูลนะฮะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวคุณแจ็คจะเป็นคนรายงานผลการทำงานทั้งหมดนะฮะส่วนเอกสารการประชุมก็ได้แจกมาให้ทุกคนเรียบร้อยหมดแล้วก็เปิดดูพร้อมกับที่คุณแจ็คอธิบายก็จะเข้าใจเองนะครับ
คุณทินครับ สบายใจได้ครับผมถ้าตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามป๋าแจ็คได้เลยครับ เอาละครับเริ่มประชุมเลยครับ เฮ้ย เตรียมสไลด์เลยใช้เลยไปดูเลยไปเลยไปทำเลยไป โอเค ครับป๋า sit down please โอเคป๋า แม่ป๋าคิดถึงเลย คุณครับคุณครับเปิดสไลด์เลยครับผม โอเคครับโอเคครับ อันนี้เขาเรียกว่าโครงการหมู่บ้านชวนฝันนะครับผม
มาแล้วครับ
หมู่บ้านชวนฝันนะครับมี terrace อยู่นอกบ้านแล้วก็มีสระว่ายน้ำ
เยี่ยมจริงๆเลยต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสลูกชายผมทำงานในบริษัทคุณ นึกไม่ถึงเลยพวกคุณจะทำได้ดีขนาดนี้ เยี่ยมมาก แต่แจ็คเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนเอางานเอาการเป็นคนละคนเลย ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรแล้วครับผมเองต้องขอขอบคุณคุณมงคลมากกว่าครับที่กรุณาผ่านโครงการทุกโครงการกับรักนารามาโดยตลอดนะครับอัน